Bucolic Cafe คาเฟ่นี้นะครับใหญ่มากเลยนะครับ ซึ่งก็จะมีโซนสวน โซน indoor โซนบาร์นะครับให้นั่งถ่ายรูปได้หลายโซนมาก แต่ว่าไฮไลท์ไฮไลท์ของเขาเนี่ยก็จะเป็นโซนสวนนี่แหละนะครับ ถ่ายรูปสวยมากจริงๆนะครับ ถ้าเกิดว่าทนแดดได้นิดนึงนะครับ ออกมาเนี่ยได้รูปสวยแน่นอนเลยนะฮะ ตรงท่าน้ำจะมีแบบเป็นท่ายื่นออกไปนะครับ ซึ่งถ้าเกิดไปนั่งถ่ายเนี่ยจะสวยมากๆเลยนะฮะ แล้วถ้าเกิดว่ามองเข้ามาก็จะมีสวนแบบเป็นชั้นๆขึ้นมานะครับ มีแม่น้ำที่สำคัญคาเฟ่นี้ก็คือ pet friendly นะครับ สามารถพาน้องเหมียวน้องแมวมานั่งในแอร์ได้เลยนะครับ แล้วก็แบบออกไปถ่ายรูปที่สวนได้ซึ่งดีมากเลยนะฮะ คาเฟ่เขาใหญ่ สไตล์ Luxury Dark คาเฟ่นะครับก็จะตกแต่งไปด้วยแบบโคมไฟนะครับ สีทองทองแล้วก็จะมีผ้าสีดำๆจะเป็นสีดำล้วนหมดเลยนะครับ แล้วก็จะออกเป็น outdoor เนี่ยแหละครับ นั่งกันติดดินติดหญ้าไปเลยนะครับ กลิ้งได้เลยนะครับ ที่เขากว้างมากๆ คาเฟ่อีกหนึ่งแห่งที่ควรจะมาเช็คอินของเขาใหญ่นะฮะ ซึ่งก็คือมาคาเฟ่เขาใหญ่นั่นเองนะครับร้านนี้ตกแต่งภายในเป็นธีมแบบคล้ายๆกับอยู่ในถ้ำเลยนะครับ จะมีแบบหิน มีความรู้สึกเหมือนอยู่ในถ้ำหินอะไรอย่างนี้เลยนะฮะ ภายนอกมีสวนหินได้ feel ญี่ปุ่นมากเลย เค้กเขานะครับจะเป็นบานอฟฟี่นะครับ อย่าลืมมาชมกันนะครับ คาเฟ่เขาใหญ่สไตล์ country ทรอตคาเฟ่เขาใหญ่แค่ทางเข้าคาเฟ่ก็ใหญ่มากแล้วนะ ได้ feel country สุดๆไปเลยครับ จะเห็นคอกม้าที่ใหญ่มากๆนะฮะ ก็จะมีลานม้า มีน้องม้านะครับ มีน้องลา น้องล่อนะครับ น่ารักโคตรเลย แถมเรายังให้อาหารน้องๆได้ด้วยนะ เมื่อเดินเข้ามานะครับ ก็จะเห็นโซนของเป็นคาเฟ่แล้วนะฮะ ที่นี่ก็จะมีทั้งของคาวของหวานเครื่องดื่ม coffee non-coffee นะครับ แถมยังมีกิจกรรมให้ทำเยอะมากๆเลยนะครับ อยู่ติดกับสนามกอล์ฟใหญ่มากนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราสามารถที่จะขับรถคลาสสิกเดินเล่นรอบๆ แล้วก็กินบรรยากาศ feel เขาใหญ่อากาศดีๆ ได้บรรยากาศดีมากเลยนะครับ ที่นี่จะอยู่ติดสนามกอล์ฟแล้วก็มีโรงแรมมีร้านอาหารอิตาลีนะครับ มีรีสอร์ทนะฮะเป็นพื้นที่ที่กว้างมากๆ แล้วก็ได้ feel ที่แบบ country country มากๆเลย ใครที่ยังไม่ได้ลองชิมนะครับ ก็แนะนำครอฟเฟิลกับเครปนะครับ อร่อยมากเลยครับที่ร้านนี้ ใครแวะมาก็อย่าลืมแวะมาชมกันนะครับ